ข้อต่อไปเป็นข้อที่ 4 นะครับ <coughs> ให้มา 2 สมการเช่นเดียวกันเป็นเลขยกกำลังเหมือนเดิมก็2กำลัง x ก็ขออนุญาตทำทีละอันก็2กำลัง x ก็เป็น2กำลังยกกำลังก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันเป็น x กำลัง2บวก xy เท่ากับ32ก็คือ2กำลัง5ก็กลายเป็น2 5คูณ5เป็น25ฐานเหมือนกันข้างบนเหมือนกันก็คือ x กำลัง2บวก xy เท่ากับ25ดูฝั่งนี้บ้างนะครับฝั่งนี้5เอาเลขชี้กำลังมาคูณกัน xy บวก y กำลัง2เท่ากับ125ก็คือ5กำลัง3ก็กลายเป็น5กำลัง15ดังนั้น y กำลัง2บวกด้วย xy เท่ากับ15เอาข้างบนมาเหมือนกันจากนั้นเห็นนี่เป็นสมการที่1ไหมฮะ และอันหลังเป็นสมการที่2ก็เอา1ตั้งลบ2เลยนะครับลบกันเลย เอา y กำลัง2มาจ่อไว้เตรียมตัวจะลบ บวก x กำลัง2บวก xy เท่ากับ15เอาลบก็คือเอาลบคูณตลอดนี้ เอาสมการลบกันนะพูดง่าย สมการ1ลบ2นะครับ x กำลัง2ลบ y กำลัง2กลายเป็น x กำลัง2ลบ y กำลัง2 xy ลบ xy หายไป นะครับ25ลบ15ก็เหลือ15ดังนั้น คำตอบต้องการ x กำลัง2ลบ y กำลัง2ก็ตอบละ15มีคำตอบไหมดูซิ มีตอบข้อ3คอควายมีคำตอบ